สวัสดีครับนะครับพบผมเซเบอร์เลยนะฮะจากบริษัท Thor Auto นะครับรถยนต์มือ2นะครับผมมีนะฮะอีโคคาร์เข้ามา1คันลูกค้าสำหรับนะครับโตโยต้ายาริสลูกค้าและผมบอกเลยว่าคันนี้ผ่อนเพียง 6,000 เท่านั้นและมาจากคลิปนี้นะลูกค้าเอาของแถมสุดพิเศษไปเลยฟิล์มรอบคันเพราะว่าคันนี้ไม่มีฟิล์มมาให้นะครับนะสำหรับคันนี้นะครับผมนะเป็นในส่วนของ Toyota Yaris นะครับนะลูกค้า 1.2 นะครับลูกค้าตัว Hatchback เลยนะครับเป็นปี 2018 นะมากับสีเทาเข้มแบบนี้เลยลูกค้ามากับไฟหน้าแบบ LED มาให้นะครับเป็นโปรเจคเตอร์มาให้ด้วยนะไฟตัดหมอกมีให้ลูกค้ามาพร้อมชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันเลยนะครับนะกระจังหน้านะครับเป็นสีดำนะลูกค้าไม่ได้เป็นสีเทานะเป็นสีดำแบบด้านๆแบบนี้นะครับตรงนี้เป็นสีดำนะแบบ piano black เลยนะครับนะลูกค้ามาพร้อมล้อแม็กนะลูกค้าปัดหน้าเงินสวยๆแบบนี้เลย นะครับขอบ 15 นะครับมาพร้อมกระจกนะครับ มองข้างปรับไฟฟ้านะครับนะพร้อมไฟเลี้ยวตัวมาให้เลยนะครับมือเปิดประตูนะครับเป็นแบบโครเมียมนะครับมาพร้อมกันสาดรอบคันเลยนะครับภายในนะครับได้เบาะผ้านะครับนะตัดด้วยด้ายสีน้ำเงินสภาพสวยๆเลยนะครับมาพร้อมจอกลางนะครับที่ยังไม่เป็นทัชสกรีนนะแต่แสดงผลแบบดิจิตอลนะครับบลูทูธได้ AUX ได้ USB ได้นะครับ Air Auto นะลูกค้านะมาพร้อมกับตัวโครงสร้างนะครับที่เป็นเกรด A เลยลูกค้าสภาพสวยๆเลย นะครับนะเม็ดอาร์คแบบนี้เลยนะครับนะตัวน็อตไม่เคยแกะไม่เคยไขนะครับสติกเกอร์ข้างประตูอยู่ครบเลยลูกค้าและที่สำคัญนะครับคันนี้นะเป็นในส่วนของนะครับ Toyota Yaris นะครับแฮชแบ็กนะครับ 1.2 ตัว G ลูกค้าตัวท็อปเลยนะครับปี 2018 มากับราคาเพียงแค่ 349,000 บาทนะเครดิตฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่ 6,000 เท่านั้นเองลูกค้าสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับด้านหลังนะลูกค้านะ มีเซ็นเซอร์ถอยหลังมาให้ถึง 2 จุดเลยลูกค้านะครับสติกเกอร์ตัว G อยู่ครบนะครับยาริสอยู่ครบไฟท้ายนะครับได้แบบ LED นะสปอยเลอร์ด้านบนมีให้นะครับพร้อมไฟเบรกดวงที่3นะครับครีบฉลามสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับนะฝาท้ายเป็นแบบ manual ลูกค้านะครับสภาพสวยๆเลยนะครับมีที่กั้นของมาให้หัวน็อตนะครับเม็ดอาร์คนะครับเดิมๆจากโรงงานไม่มีรอยแกะไม่มีรอยไขเลยลูกค้าสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับนะใครสนใจนะพี่ผ่อนอยู่มา 6,000 ต้นเท่านั้นเองนะครับถ้าเครดิตดีอาจอยู่ 5,000 ปลายเท่านั้นเองนะครับขึ้นอยู่กับเครดิตของลูกค้าด้วยนะครับนะสภาพสวยๆแบบนี้เลย ได้เป็นตัวปุ่ม push start มาให้แล้วลูกค้ามาพร้อมพวงมาลัย multifunction ซ้ายขวานะครับนะรับสายวางสายได้ครับมาพร้อมเกียร์ออโต้แบบนี้เลยลูกค้าสภาพสวยๆเลยคันนี้เลขไมล์อยู่เพียงแค่ 100,000 โลเท่านั้นเองลูกค้านะครับนะสตาร์ททีเดียวติดชึ่งเลยนะฮะหน้าปัดสวยๆแบบนี้เลยนะฮะมาพร้อมไฟสีน้ำเงินนะฮะจอกลางมีมาให้แอร์ออโต้นะฮะครบๆเลยเกียร์ออโต้แบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของตัวห้องเครื่องนะลูกค้าว่าสภาพห้องเครื่องนะครับ กับตัวรถเนี่ยสภาพห้องเครื่องเป็นยังไงบ้างนะครับนะกับรถปี 18 เลขไมล์ 100,000 โลลูกค้า ได้เครื่องยนต์นะครับเป็น 1,200 ซีซีลูกค้าสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะฝาครอบเครื่องอยู่ครบนะโลโก้ชัดเจนนะครับนะฝากระโปรงด้านบนนะครับไม่มีแกะไม่มีไขนะครับด้านบนและด้านล่างเลยนะครับหัวน็อตไม่แกะไม่ไขเลยนะเบ้าโช้คด้านบนเป็นอาร์คสวยๆนะครับสติกเกอร์มอกอยู่ครบนะคานด้านหน้าสวยๆแบบนี้เลยนะครับแผ่นยึดติดด้านหน้านะครับไม่แตกไม่หักไม่ร้าวลูกค้าสติกเกอร์พัดลมด้านหน้าอยู่ครบนะครับนะสวยๆเลยนะครับตัวโครงสร้างนะครับ หัวน็อตไม่แกะไม่ไขแม้แต่ตัวเดียวนะครับนะด้านล่างนะครับคานด้านล่างเม็ดอาร์คเดิมๆจากโรงงานนะครับแผ่นกันความร้อนด้านบนอยู่ครบเลยลูกค้าสภาพสวยๆเลย นะครับนะ ใครสนใจนะครับคันนี้นะฮะเป็นในส่วนของ Toyota Yaris นะครับ Hatchback นะครับ 1.2 ตัว G นะครับปี 2018 นะมากับสีเทาเข้มแบบนี้เลยนะครับราคาเพียงแค่ 349,000 บาทเท่านั้นเองนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์นะลูกค้าผ่อนอยู่เพียงนะครับ 6,000 ต้นเท่านั้นเองนะสำหรับที่สนใจนะเรามีwarranty หลังการขายให้นะในส่วนของเครื่องเกียร์ให้ถึง 1 ปีนะครับ 10,000 โลนะครับบริการช่วยเหลือ 24 ชั่วโมงให้อีก 1 ปีเต็มๆลูกค้าพร้อมเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับและเก็บรายละเอียดตัวรถนะครับให้สมบูรณ์ 100% ก่อนส่งมอบสำหรับลูกค้าทุกท่านเลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่เราทิ้งเอาไว้ด้านล่างได้เลยนะครับนะหรือติดต่อเข้ามาได้เลยนะฮะสำหรับวันนี้ผมเซเบอร์ต้องลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ